ตาหน้าห้องอโลครับ ชื่อตอง ก็จันเจพี่ผมขอ test clan test clan เดี๋ยว จะมีอีกทีนะครับ หลังจากที่จบห้องอโลกนะครับ ต้องกดเข้ามาเองนะครับผมตอนพี่ไปโดดร่มนะครับ ตอนพี่เปิดเลขห้องอ่ะ พี่จะสลับเชิญนะครับผม จะเชิญน้องๆที่สนับสนุนช่องหนึ่งตาก็จบ จะเว้นนะครับ เว้น เชิญหนึ่งตา เปิดเลขห้องหนึ่งตานะครับ อ๋อ ถ้า test แบบ ถ้า test 11อ่ะ ต้องมาก่อน3 ทุ่มนะครับ test 11ยิงตัวก็ได้ยิงหัวก็ได้นะครับ สร้างห้องเองนะครับผม โอเค น้องๆต้องสร้างห้องเองนะครับ อ๋อ คนที่เพิ่งเข้า clan มาโหดเอาเรื่องพี่ ใช่ใช่ พี่ดู step แล้วนะครับ <laughs> น้องเขาไม่ธรรมดานะครับ คนที่ชื่อ PRT อ่ะ วินหรือเปล่า ชื่อวินอ่ะ วินเอสอ่ะ วินอาร์ วินเอสนั่นแหละ ดูการ step ตั้ง ice wall ยิงแล้วนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ แล้วน้องเขานิ่งด้วยนะครับ <laughs> เอามีซ้าย โอ้ตั้ง เอาโดดลง อ้าวเรียบร้อยน้องโดมได้ไป4แล้วครับ สมนึก5นะครับ เหลือคิวเดียวนะครับ สมนึกจะได้เพชรอย่างลอยนวลแล้วนะครับ ลอยตัวลอยตัว เหลือคิวเดียวจะลอยตัวแล้วนะครับ คิวบ้านเหลืออีก2นะครับ ถ้า test 11ไม่จำเป็นต้องยิงหัวนะครับ ยิงตัวยิงอะไรได้หมดใช้ปืนได้ทุกชนิดยกเว้นระเบิดอย่างเดียวนะครับ test clan พี่นะครับ พี่เอาแต้มนะครับ6แต้มผ่านนะครับ แต้มชนะ6แต้ม ไม่เอาหัวอะไรทั้งสิ้นนะครับ <laughs> ยิงไปเลยครับ ยิงตัวยิงหัวได้หมด พี่ผมสร้างห้อง11เอง เดี๋ยว11ต้องพรุ่งนี้แล้วครับ วันนี้ไม่ทันแล้วครับก็จันเจ เล่นได้ครับ ห้องนี้เล่นได้ แต่ test clan เล่นไม่ได้นะครับ โดดร่มกับพี่ก็เล่นได้นะครับ ตอนเปิดเลขห้องอ่ะ ใคร ตอนนี้ clan ว่างแค่1ที่นะครับ ใครอยากเข้า clan ก็กดเข้ามานะครับ ตอนที่พี่เปิดเลขห้องไปลง rank นะครับผม นภาพร เล่นระเบิดได้ครับ ห้องนี้เล่นได้นะครับ อ๋อ ตายแล้วเหรอ อ๋อ ตายแล้ว อ๋อ น้องเขาบอกตายแล้ว ไลฟ์สดถึงกี่โมงครับ ที่ติวัฒน์ ถึง 23 นาฬิกาครับ คอมเหมือนผมอะจะธรรมดาได้ไง อ๋อ น้องเขาใช้คอมเหรอ ได้เล่นได้ เล่นระเบิดได้ครับ ได้ครับ ถ้าผมโดจะขึ้นไหมไม่ขึ้นครับ ท็อปนารูโตะ พี่เอาเบอร์ donate ออกแล้วนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เขาปรับปรุงนะครับ พี่เลยเอาออก ไม่อยากให้น้องๆสับสนนะครับ พี่เลยปิด donate ก่อนนะครับ เพราะว่า donate มันไม่ขึ้นจอเขาปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับ 2 วันละ วันนี้วันที่ 2 ละ ยังไม่เสร็จเลยนะครับ ท็อปนารูโตะอ๋อไม่ขึ้นจอ ตอนนี้เหลือ 14 คิวบ้าเหลืออีก 1 คิวนะครับไม่ใช่คิวบ้าเหลือ 2 นะครับ แล้วก็น้องคนนี้เหลืออีกแค่คิวเดียว อ้าวกำลังบวกอยู่เลยครับนี่มาดูน้องเขาบวกก่อนว่าจะได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า เดี๋ยวอีกคิวเดียว อ้าวคิวบ้ามาแจมละ ได้ยินเสียงรถ อ้าวเรียบร้อย อ้าวไม่ทัน โอ้คิวบ้ามาชน 5 คิวไปอะ บวกกับคิริว เอ้าคิวบ้าเลยได้ 6 คิวไปเลย <laughs> โอ้ ขับรถมาพอดี อ่ะคิวบ้าลอยตัวแล้วนะครับ 6 คิว น้องเขาคงไม่ได้ทันตั้งตัว 5 คิวเมื่อกี้อ่ะกำลังบวกอยู่ คิวบ้าขับรถมาชนเลยอ่ะ น้องเขาเหลือแค่คิวเดียวเอง นี่รูทอ๋อผมตายแล้วครับ <laughs> คิวว่ายังมานั่นอยู่ อ๋อผมตายแล้ว อ๋อเมื่อกี้น้อง5คิวหรือเปล่าเนี่ย ที่คิวว่าขับรถมาชนเมื่อกี้อ่ะ อุตส่าห์จะฆ่าตัวที่5คิว อ๋อโดนคิวว่าชน2คนเลยเหรอ <laughs> โอ้เมื่อกี้ชนโดนคนเดียวไม่ใช่เหรอ นักล่าเพชร คิวบ้านี่น่าจะไปทุกช่องเลยนะครับ ที่เขามีล่าเพชรอ่ะ อ๋อชน2คนเลยเหรอ อ๋อเลยได้มาเป็น6ไงเมื่อกี้น้องเขามี4ตาหน้าแช่เอ้า แล้วคิวบ้าทำไม ล่วงไปเลยอ่ะ อ๋อน้องคิวอ๋อคิวบ้ากดออก อ่ะคิวบ้าลอยตัวแล้วเลยกดออกนะครับ <laughs> คิวบ้าได้เพชรไปละ ลอยตัวเลยกดออกไปเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่กดอย่างนี้ดีกว่าแป๊บนึงนะครับ มาดูน้องเขาบวกก่อน ได้หรือเปล่า อ๋อโอเคอ่ะกดเลื่อนเลื่อนดูนะครับ ได้ออกแล้วโอเคพี่ก็ว่าคิวบ้าอยู่ดีๆทำไมเสียชีวิต อ๋อ หรือว่าคิวว่าจะไปล่าเพชรช่องอื่นต่อ <laughs> ธุรกิจลัดตัวเหรอช่วงนี้ อ๋อไปละเดี๋ยวไปล่าเพชรก่อน อ๋อได้ได้เดี๋ยวพี่ส่งเพชรตามไป <laughs> อันนี้ก็กดเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่แช่นะครับ คนละ 4-5 วิไปครับผม เหลือแค่9คนนะครับ 9 คน คิดว่าจะเอาเพชรไปสุ่ม ซองควงเหรอ <laughs> พี่ว่าพี่จะเก็บเพชรไว้ก่อนเดี๋ยวรอวันใกล้มันหมดอ่ะเพราะว่าพี่ไม่อยากเติมตรงนะครับ เติมตรงมัน 29 สตางค์นะครับ ถ้าพี่รอ อ้าว ถ้าพี่รอเพชรรายสัปดาห์รายเดือนพี่อ่ะมันแค่ 13 สตางค์ <laughs> เอาแบบประหยัดสุดๆอ่ะช่วงนี้ต้องประหยัดนะครับ เศรษฐกิจเป็นแบบนี้แล้วก็มีโรคติดต่อด้วย ต้องใช้ให้คุ้มครับถ้าตังค์อ่ะ ตังค์ต้องใช้ให้คุ้ม <laughs> พี่น่าจะสุ่มวันสุดท้ายนู่นแหละซองอ่ะ เหลือ8คนครับผม อ๋อ พี่เล่นห้องไฮไลท์หน่อยครับ ห้องไฮไลท์ พี่ไม่ค่อยได้สร้างแล้วนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเป็นห้องอโลกนะครับ พี่ว่าจะไปเก็บแรงอ่ะ กำลังดูอยู่พี่อยากขึ้นแกรนนะ แต่ต้องฝึกอีกเยอะ แกรนอ่ะ จริงๆอ่ะ เราไม่ต้องคมก็ได้นะครับ ถ้าเราเดินเกมเป็นอ่ะ พี่ดูบางคนนะ เขาก็ไม่คมนะครับผม แต่เขาเดินเกมเก่งนะครับ รู้เหลี่ยม รู้เกม รู้ว่าตรงนี้หลบได้ ตรงนี้หลบไม่ได้เงี้ย เขาก็ขึ้นแกนกันได้นะ พี่ไปดูมาหลายช่องละ อ๋อ สวัสดีครับ มังกรโนหนึ่ง สวัสดีครับ ธีรนัย สวัสดีครับ ทันครับ ทันห้องอโลกอยู่นะครับ อ๋อ คิดว่าผมคือคนดับฝันคิริว <laughs> พี่สร้างอีกไหม เหลืออีกหนึ่งห้องครับผม ธีรนัยมาแล้วครับ มีเมียแล้ว ห้องอโลกเล่นไงครับ ห้องอโลก เราต้องเลเวล 30 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับ แล้วก็ต้องทำให้ได้ 11 คิวขึ้นไปนะครับผม สำหรับห้องอโลก อ๋อ แชร์ผมคนแรก พรุ่งนี้สร้างทุกวันครับ เดี๋ยวพี่ขอตัวแป๊บนึงนะครับ อ๋อ ผมเลเวล70แล้ว อ๋อ ผมขี้เกียจเล่นครับ อ๋อ มังกรดำ ดอนเอฟผม 1,500 เพชร ได้พี่ซอง อ๋อ มันจะประมาณนี้แหละครับ 1,500 เพชร 1,600 เพชร ไม่เกิน 2,000 นะครับ ตอนนี้พี่มี 900 กว่าเพชร เดี๋ยวคงต้องเติมอีกนิดนึงอ่ะ เพราะว่ามันจะมาแค่อาทิตย์เดียวนะครับ ซองควงอ่ะ อาทิตย์เดียว แล้วก็จะไม่มาแล้วนะครับ จะไม่มาแล้ว จะกลายเป็นของแรไปเลยนะครับ เห็น GM บอก ถ้าออกตู้ไปแล้วนะครับ ออกหมดกิจกรรมแล้วซองจะกลายเป็นแรไปละ <laughs> มันจะมีชุดนอนไซตามะอีกอ่ะ พี่ก็อยากได้ชุดนอน อยากได้ทรงผมนะครับ หัวโล้นวิงวิงอ่ะ กับเท้าเปล่า <laughs> ตอนนี้เหลือ4คนครับ อ๋อ เบบี้ ทีละในชื่อเบบี้ ผมจะดักเลยใครมา อ๋อ เกอร์เกอร์ เดี๋ยวแช่เกอร์ จำกัด แช่ผมคนแรกห้องอโลก โอเคครับ นารูโตะคนที่2 วันนี้ห้องที่4นะครับ อโลก อโลกห้อง4นะครับ นี้ตอนนี้ปึ๊บ เจเล่นะครับ เจเล่บวกกับใคร เจเล่ เกือบ โอ้ ข้างหลังไม่บวก ไปดูข้างหลังก่อน อ๋อ เรียบร้อย RK โอมจัดไปแล้วครับ ตอนนี้แล้ว 11 RK โอม โอ้ พอดีเลย RK โอม 3 คิวพอดีนะครับ แจกครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพี่อ่านคิวก่อนนะครับ RK โอม 3 คิวพอดีเลยนะครับที่ 1 เจเล่ 1 คิว ยิงลม 4 นะครับ MCID 4 คิว อะไรเนี่ย มูโลนะครับ 1 คิว BZ 2 คิว เกอร์ 1 คิวนะครับ แล้วก็คิวบ้า 6 คิวนะครับ นี่ได้เพชรไปอีก 1 คนนะครับ คิริว 3 สมจึก 5 นะครับ เจเอิร์ธ 2 2BK 1 นะครับ ลูแปง 1 แซดบอย 1 นะครับ ส้ม 1 ครับ บาวัน 1 HS 2 นะครับ โซโลก็อต 1 คิว เดจาวู 2 F1 เซนโซ 2 โกกุ 2 นะครับ โอเค มีคนได้เพชร 2 คนนะครับ RRK โอมนะครับ RK โอมกับกิวบ้านะครับผม 2 คนได้เพชรไปนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวพี่รีเซ็ตอันนี้ก่อน ปาร์ค โอเค RRK โอมกับกิวบ้านะครับผม นี่ RRK โอมแจก RRK โอมก่อนนะครับที่ 1 โอเค อ่ะ Copy UID ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม โอเค เรียบร้อยครับ RRK โอมเดี๋ยวเปิดบิลให้ดูก่อนนะครับ ชื่อถูกต้องนะครับ RRK โอมสายฟ้า 09 นะครับ โอเค 68 เพชรนี่วันที่ 15 เดือน 1 2021 นะครับ ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวอีกคนหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บนะครับ คิวบ้านะครับ คิวบ้า อ่ะนี่ไงคิวบ้านะครับอ่ะเดี๋ยวดูก่อนปึ๊บ โอเค ถูกต้อง อ่ะคิวบ้าเรียบร้อยครับ เพชรส่งไปแล้วนะครับผม นี่คิวบ้าชื่อถูกต้องครับ 68 เพชร วันที่ 15 เดือน 1 2021 นะครับ โอเค ครบทุกคนแล้วนะครับผมปึ๊บ